อ้ายบ้านกูฝนตกไอ้เหี้ยกูว่าเสียงฝนจะไม่เข้านะโอ้ดูอาหารแมวกูสิบางคนอาจจะสงสัยแล้วว่ากูไปเอามาจากไหนเอาจริงมันก็เป็นวิธีหาอาหารแมวง่ายๆเลยนะเดี๋ยวกูจะบอกมึงให้ดูประเด็นคือกูได้มาแบบฟรีๆไม่ต้องเสียตังค์ด้วยนะแต่มึงต้องมีความขยันนิดนึงว่ะไอ้ที่นี่เลยทำ quest ไอ้เกมเวนนี่เลยก็แค่มีตัวห้าดาวในเกมของมันถือว่าแจ่มมากแค่นั้นแหละแล้วตอนนี้ก็มีอีเวนต์ใหม่มาอีกแล้วอีเวนต์ขูดหวยขูดเลย ขูดไงวะ อ่าที่สอง
ไอ้เหี้ยไม่จริง
นั่นแหละก็อย่างที่เห็นเลยแล้วก็มีอีเวนต์ใหม่มาเยอะแยะเลยตอนนี้น่าจะเป็นช่วงซัมเมอร์มั้งสำหรับประเทศนอกนะส่วนประเทศไทยเราก็ฝนตกต่อไปเนี่ยแหละสามหมื่นบาทโอ้ไม่ต้องการเว้ยกูพร้อมที่จะสุ่มอีเวนต์สาวๆอืมชุดว่ายน้ำชุดว่ายน้ำเต็มไปหมดเลยมาไม่เสียเวลาเปิดกาชากันเลยดีกว่าเริ่มคลิปโดยการเปิดกาชาแล้วได้ของดี สัตว์แอปเปิลแมวคาวบอยไม่ต้องการแมวกังฟูแพนด้าไม่ต้องการแมวยกน้ำหนักไม่ต้องการแมวตัดขนหญ้าอ๋ออ่า ออกละตัวหนึ่งเธอช่างสวยเธอช่างงามวิไลอ่าเฮียอะไรเนี่ยแมวกงล้อกงจักรโอเคกูไปเลยออกมาแค่ตัวหนึ่งไม่เป็นไรอย่างน้อยก็ได้มาสักตัวหนึ่งดีกว่าไม่ได้เลย กูว่าวันนี้จะเล่นให้ไปถึงด่านสุดท้ายเลยดีกว่าจะได้เจอบอสแล้วจะได้จบจบบอสไปสักทีไหนดูซิความสามารถอะไรอึดกับพวกตัวสีดำกับพวกที่เป็นซอมบี้ตีหมู่ซะด้วยเออจะว่าไปคลิปนี้กูจะต้องได้เห็นผีเวอร์ชั่นสาวสวย <gasps> โอ้สวยเธอช่างสวยเธอช่างงามวิไลเหลือเกินอืมกูถือมือรอแล้วกูเตรียมตัวเข้า Google เลยถ้ากูถ่ายคลิปเสร็จเข้าไปดูเลยว่ามันอยู่ใน tier list อะไรอืมด่านนี้เป็นด่านนางเงือกนี่หว่าจำด่านนี้ได้ดีเลยเว้ยเพราะว่ากูเล่นบ่อยกูจะเจอกับช้างเว้ยซึ่งเหมือนกูจะไปเจอคอมเมนต์หนึ่งบอกว่าช้างอะตบน้องน้ำกูประมาณ หนึ่งถึงสอง ทีแม่งก็ตายหาแล้วโอ้กูอยากจะรู้จริงๆเลยมันจะตบตายจริงไหมแล้วก็นี่เลยแมวโจรจากคลิปที่แล้วกลายเป็นแมวไอ้นี่แหละนักสืบไอ้ที่มันอยู่ในเรื่องโคนันมันเรียกว่าอะไรนะเออช่างแม่งมาเถอะนี่ไงช้างช้างแมมมูชมารอน้องน้ำกูได้เลยเอาเลยลุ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 ยน่านั่นอย่างกูว่าแล้วน้องน้ำตีไม่โดนตีประมาณสองสามทีก็ตายแล้วน้องน้ำกูอะ ว่าช้างมากกว่านะที่เป็นฝ่ายที่โดนตีแค่ทีเดียวก็ล่วงแล้วอะใครมันเป็นคนบอกกูว่าไอสัตว์แล้วก็ตัวใหม่อืมคลิปนี้มีแต่สาวๆโอ้มีสีด้วยอืมโอเครีบๆตีบ้านแล้วก็รีบๆจบเลยดีกว่าประมาณเหลือกี่ด่านว่าถึงจะถึงด่านบอสเนี่ยกูรู้สึกว่าแม่งไม่น่าใกล้เลยวะน่าจะไกลชิบหายเอาเป็นว่าเดี๋ยวกู skip ให้แล้วกัน ว่าจะ skip ซะหน่อยมีแจกตั๋วฟรีแกโอเคเอาตั๋วมาสุ่มเล่นๆหน่อยดีกว่าแล้วก็ไปขายทิ้งเลยจะได้หาเงินมาได้ด้วยอีกสองเวลก็จะมีสีสันในร่างกายเดี๋ยวค่อยไปหาเวลาฟาร์มดีกว่าส่วนตอนนี้เดี๋ยวกูจะ skip ไปเลยแล้วกัน
เออไอ้กูก็เล่นซะเพลินเลยลืมไปว่าเพิ่งได้ไอ้ตัวนี้มาด้วยนี่หว่าไอ้ที่แม่งมันจะเฝ้าดูคนตามสระน้ำตามทะเลเนี่ยไอ้แมวโจรนี่เป็นตัวต้นเกมที่ดีมากนะมันฟาร์มเงินให้กูแบบอัพให้เนี่ยไอ้ stack เงินเนี่ยอัพจนตันได้เลยแบบแค่ปล่อยเป็นตัวเดียวก็พอแล้วไอ้อ่าแล้วก็ไหนลองไอ้ตัวนี้หน่อยดิดูวิธีการโจมตีหน่อยซิอ่าไอสัตว์กูดูกระโดดลงไปแล้วหน้าทิ่มแม่งกระโดดลงไปหายไปจากดินเลยสัตว์แล้วก็ไอ้ตัวนี้เป็นตัวชนะทางพวกสีขาวด้วยนะถือว่าแจ่มมาก ถึงเมืองนิวยอร์กแล้ว เมืองนิวยอร์กมันจะต้องมีตัวประหลาดประหลาดโผล่มาให้กูเห็นแน่ๆเอาจริงกูก็จำไม่ค่อยได้แล้วว่ามันจะมีตัวอะไรโผล่มาตามด่านไหนบ้าง กูก็จำได้แค่ไอ้เหี้ยช้างอะไรที่มันจะโผล่มาในด่านนางเงือกน่ะ
อ๋อก็แมวน้ำเหมือนเดิม พอกูมองเห็นไอ้แมวน้ำนี่แล้วเหมือนกูนึกถึงคอมเมนต์ใครสักคนที่มันบอกว่าไอ้แมวน้ำเนี่ยแม่งบอกว่าเป็นเพนกวิน เพนกวิน เพนกวิน เอ๊ะ เพนกวิน อืมเออว่ามันคือเพนกวิน แล้วก็นี่เลย จากกระป๋อมในวันนั้นกลายเป็นไดโนเสาร์แบบเต็มตัวจนในวันนี้เว้ย รู้สึกแข็งแกร่งและทรงพลังเหลือเกิน energy กูหมด ไม่เป็นไร กูมีสำรองตั้งเจ็ดอัน ชิล เฮ้ยนี่มันไอ้นี่นี่ว่ะสามเหลี่ยมเบอร์มิวด้า มันมีเป็นเมืองของมันเลยเหรอวะเนี่ยมันตั้งชื่อว่าเบอร์มิวด้าเนี่ย เรื่องประวัติศาสตร์กูไม่ค่อยศึกษาเท่าไหร่เอ้ยจิงโจ้เฮียเกงกาลู ไอ้กว่าถูกปะวะ ใช่แหละไอ้สัตว์แมวโจรกูตีไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็ตายเองละมั้ง อ่าเชี่ยแมวโจรกูแตกไปหนึ่งละ นั่นแหละเรียบร้อย กูดูว่าจะแบบออกมาปุ๊บต่อยแมวโจรกูคนละหมัด เอาไหมด้วยความที่กูแม่ง overpower โอ พี สุดๆ แล้วก็แมวผ้าขนหนูกูกลายเป็นแมวเอิดประกวดนางงามแต่ไม่มีขาสยดสยอง กูนึกว่าอยู่ในหนังผีสิ เออใช่แล้วก็มีคนบอกว่าให้กูเก็บสมบัติด้วย ใช่ กูน่าจะเก็บแหละ แต่ไม่ใช่ตอนเนี้ย แล้วก็ไม่ใช่วันนี้ด้วย ไม่ใช่คลิปหน้าด้วยสัตว์ ค่อยมาเล่นหลังไมค์เอาแหละเออเมืองอะไรวะเนี่ย แมวใหม่มาอีกแกไหนดูซิว่าตัวอะไรมา คังฟูแคทเหมือนจะเหลือแค่ไม่กี่ด่านเองละมั้งคงน่าจะใกล้ถึงด่านบอสแล้วแหละหรืออาจจะไม่ใกล้เลยก็ได้วะ ถึง chapter นึงมันมีประมาณกี่ด่านนะสี่สิบสองด่าน เล่นสาม chapter ร้อยกว่าด่าน มือขาดเลยกู นี่พอผ่าน chapter แรกแล้วมันอัปเกรดให้ถึงเลเวลยี่สิบได้ปุ๊บ กูจะอัพให้แมวโจรอยู่ในแหละตันก่อนเลยอย่างแรก สมัยก่อนนี่กูใช้ทุกรอบอะคือถ้ามันมีตัวที่หาเงินได้ง่ายกว่านี้ กูก็คงใช้มันไปแล้วแหละแต่กูรู้สึกเสียดายชิบหายเลย พอกูกลับมาเล่นเกมนี้อีกครั้งเนี่ย กูรู้สึกเสียดายรหัสเก่ากูชิบหายเลย คือรหัสเก่ากูมีอะไรหลายอย่างมากอะเชี่ย ตัวหายากโอ้โหเชี่ยเต็มสล็อตกูเลยเฮ้ยกูเล่นตั้งแต่สมัยที่มันยังแบบอ่าประมาณกี่ปีวะสี่ปีก่อนเลยมั้งสี่ห้าปีก่อนอะคือมันเหมือนจะเยอะใช่ไหมมันก็ไม่ได้เยอะเลยนะไอ้เหี้ย เฮ้ยนี่มันผีเสื้อในในก็อดซิลล่ามันชื่ออะไรนะอ่าแฟนทอมไม่มันไม่ได้ชื่อแฟนทอมดิมันชื่ออะไรวะเมทูล่าเมทูล่าดิทูล่านาทูล่านิดนอตนุดช่างแม่งมันเถอะชื่อเฮียไม่รู้ช่างแม่งมันมาตีน้องน้ำไม่โดนด้วยนี่วะเรียบร้อยแตกถ้าตีน้องน้ำไม่โดนก็จบเลยเว้ยอะไรวะกูนึกชื่อไม่ออกว่ะแฟนทอมทำไมกูนึกได้แต่ชื่อแฟนทอมแฟนทอมมันตัวอะไรวะไอ้สัตว์นี่กูมาถึงตรงไหนแล้ววะเนี่ยตอนเนี้ยกูจำได้แค่ว่ายังไม่ยังไม่เจอหมีเลยแล้วก็ยังไม่เจอแรดด้วยเชื่อทำไมป้อมด่านนี้มันนิ่งจังวะเนี่ยโดนตีไปไม่มีสั่นเลยเหรอยังจะออกมาอีกโอ้ยเอ้ยรอบนี้มาเยอะวะหรอ อันนี้เลเวลสามแล้วโอเคไปขุดเหมืองต่อเลยไอ้สัตว์มึงไม่มีโอกาสได้พักหรอกนะอืมโอ้นี่ไงเจอแล้วโอ้โหกว่าจะเจอแรดนะชิบหายใช้เวลานานชิบะเดี๋ยวกระลอกกระลอกมันต้องไปโผล่ด่านหมีสิว่ามันมาด่านนี้ได้ไงเนี่ยหรือมันโผล่ตั้งแต่ด่านนี้เป็นต้นไปวะเนี่ยรูปปั้นอะไรนะโลไอเดินไปแทงไว้เดินไปแทงไว้ไอ้นี่มันไม่ได้ถึกอะไรหรอกเดี๋ยวต้องให้แมวเงินกูเป็นคนฆ่านะเว้ยไม่งั้นกูไม่ได้เงินเยอะเออนั่นแหละเงินเต็มช่องเลยแล้วก็อย่าคิดว่ากูจำไม่ได้นะไอ้ชินี่มึงไม่ต้องหลบเลยมึงออกมาเลยพอกูตีบ้านไปได้สักพักเดี๋ยวมันก็ออกมาอีกรอบเนี่ยมันไม่ได้ออกมาแค่ตัวเดียวหรอกไอ้ห่าเนี่ย นั่นไงกูว่าอะไรสัตว์จะว่าไปทีมกูไม่มีตัวแก้ทางพวกตัวสีแดงเลยนี่หว่าอ่ะช่างมันเถอะยังไงมันก็ง่ายอยู่แล้วล่ะไม่เป็นไรไม่ต้องเอามาใช้หรอก
ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงเม็กซิโก กูพูดภาษาเม็กซิโกได้ด้วยนะ อย่างเช่นอะไรดี สวัสดีเหรอ อ่า Hola ซาซาลิโก อย่างเช่นไอหานี่เลย อย่าคิดว่ามันเจ๋งมากเลยนะ เดี๋ยวมันจะเจอกูเซ็ตยอไอ้สัตว์เนี่ยช้างช้างโผล่มาอีกแกอยากแก้แค้นกูเหรอมึงเข้ามาเลย นั่นแหละ เข้ามาเลย แล้วก็หายไปเลย โอ้จิงโจ้แคนการูสองตัว แคนการูหายตัวไปแล้วหนึ่งตัว แล้วมันกำลังจะตามไปอีกตัวเรียบร้อย อันนี้ไม่ได้ตามไปอีกตัวแม่งหายไปทุกตัวเลยสัตว์โอเค ตอนนี้เราก็มาถึงนาซาแล้ว อีกแค่นิดเดียวน่าจะถึงด่านบอสแล้ว อดทนอีกนิดละกันนะพวกมึง เดี๋ยวกูจะพยายามเออเล่นไปอย่างรวดเร็วและทันใจมากๆเลยนะ อ่ะเฮีย
รอบนี้มันเอาจริงแล้วว่ะเฮ้ยรอบนี้มันเปิดกูตั้งแต่ต้นเกมเลยว่ะเอาเลยมาเลยมากันเยอะๆเลยเรียบร้อยเงินกูมา เงินกูมาชัยกูมีไปกว่าครึ่งเข้ามาเรียบร้อยก็ไม่มีอะไรแตกต่างเหมือนเดิมยังคงง่ายเหมือนเดิมโอเคจบไปอีกด่านอ่า คาสิโน ในที่สุดเราก็ได้เจอกันสักทีไอหมีเวนมึงออกมาเดี๋ยวนี้เลยนะไอสัตว์มึงคิดว่ามันอยู่ในบาร์เทนเดอร์แล้วมึงเฟี้ยวมากเหรอวะใช่นี่หมีเป็นตัวที่แก้ทางง่ายมากเว้ยไม่ต้องห่วงมันแพ้ตัวถึกนะส่วนพวกตัวบางๆนี่โอ้โหอาหารมันจะชัดเลย ไม่เป่าหายไปเลยเรียบร้อยจบนี่กูรอมาเจอมึงโดยเฉพาะนี่คือสิ่งที่กูได้เนี่ยเออแล้วก็ไอตัวผู้หญิงที่แม่งขี่ปลากระเบนนี่แม่งถึกชิบหายเลยถึกมากเลยนะเว้ยแม่งไม่ได้ถึกธรรมดานี่ขนาดกูยังไม่ได้อัปเกรดจนตันนะเนี่ย
นี่ก็คือด่านรองสุดท้ายยังไงล่ะฮาวาย ช่างเป็นบรรยากาศรองสุดท้ายที่เราจะได้อยู่ณทะเลอันสวยงามกับภูเขาไฟที่กำลังระเบิดแล้วมันจะเผากูไปด้วยยังไงก็ตามนี่คือด่านสุดท้ายแหละรีบๆแตกกันให้หมดซะแล้วกูจะได้จบ chapter หนึ่งสักทีส่วน chapter สอง chapter สามกูไม่รู้จะถ่ายดีไหมเพราะว่ามันก็ไม่น่าจะมีอะไรเปลี่ยนไปหรอกจริงไหมโหวตกันเลยเว้ยเลือกกันเลยเพราะว่าถ้าไม่มีเนี่ยกูจะได้ไปเล่นนอกรอบทีเดียวเลยให้มันจบๆแต่กูจะเก็บด่านบอสไปก่อนนะนี่ขนาดด่านรองสุดท้ายนะเนี่ยแต่มากูมาอยู่บนดวงจันทร์เลยเดี๋ยวกูจะจัดหนักจัดเต็มให้มึงเลยนี่กูเอาไปเอาไปเอาไปแล้วกูก็เอาไปลุยกันเลยด่านสุดท้ายและบอสตัวสุดท้ายบอสหัวให้ตายเหอะกูจะรั่วชิบหายนี่ขนาดผ่านไปสี่ห้าปีมึงก็เหมือนเดิมจริงๆไม่เพิ่มแขนไม่เพิ่มขาหาอะไรมาให้เลยเอาจริงบอสด่านแรกนี่น่าจะเป็นบอสที่ง่ายที่สุดในเกมนั่นแหละเพราะว่ามีข้อเสียแม่งเกือบทุกอย่างที่แม่ง ที่พวกมึงคิดได้อะอ่าอย่างเช่นอะไรอะตีช้าแต่ตีแรงเคลื่อนที่ช้าแล้วก็นับว่าเป็นพวกตัวบินเออรู้สึกว่ามันน่าจะตีน้องน้ำกูไม่โดนนะกูหวังว่ามันคงตีผีพายกูไม่โดนใช่ไหมไม่โดนหรอกมั้ง อ่ากระเด็นแล้วหนึ่งทีเหลืออีกแค่ทีเดียวมันก็จะตายหาน่าสงสารเอาจริงนี่เจอบอสด่านแรกมึงไม่ต้องมันไม่ได้แบบตื่นเต้นเฮียอะไรหรอกเพราะว่าบอสแม่งโคตรเน่า อู้ผีสาวกูโดนตีแต่ไม่เป็นไร ยังอึดได้อยู่แล้วมันก็แตกเรียบร้อยนี่เลยเว้ยความตื่นเต้นมันเป็นอะไรที่โคตรตื่นเต้นเลยนะเว้ยการที่แบบฆ่าบอสที่แบบฆ่ายากที่สุดในเกมได้อะอ่ะก็นั่นแหละตามสภาพชิล
จบ เราจบเกมนี้แล้วเว้ย เราจบเกมนี้อย่างสมบูรณ์แบบแล้วเว้ย และนี่ก็คือจุดจบของโลกใบนี้แมวได้ทำการยึดครองโลกได้สำเร็จ เอาชนะบอสและมนุษย์บนโลกทั้งหมดได้อย่างง่ายดายไม่มีใครสามารถหยุดสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่าแมวได้เลยนี่อาจจะเป็นจุดจบ ไม่สิ มันไม่ใช่อาจจะ แต่มันเป็นจุดจบเลยต่างหากอ๋อเหี้ยกูอยากจะ skip ที่หายเลยแต่มัน skip ไม่ได้ ในที่สุดมันก็ขึ้น The end ให้กูสักทีขอบคุณที่เล่น เอาจริงตอนที่กูเล่นครั้งแรกแล้วกูเจอที่คำนี้เข้าไปกูนึกว่าเล่นจบจริงๆแล้วนะ แล้วกูก็โดนลูบคมในภายหลัง หลังกูหักเลยชิบหาย โอเค และนั่นก็คือทั้งหมด ไม่ แล้วก็เจอหาอะไรอีกไม่รู้เนี่ยเต็มไปหมดเลยเนี่ย โอ้ my god มันแถม chapter มาให้กูซะแบบ อืม แล้วก็นี่เลย chapter สอง เราจะได้ อ่าวาคิลีมา เออจะว่าไปกูชนะ chapter แรกแล้วนี่หว่า อ่า ได้ตั๋วทองแล้วก็ได้ไอแมว maid นั่นมา ไอตัวเฮียนี่อีกแล้วเหรอ